ช่วงนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมภาพความยิ่งใหญ่ของ Honda RC149 แชมป์โลก World Grand Prix 125 cc ในปี 1966 นับเป็นความยิ่งใหญ่ของการพัฒนาเครื่องยนต์ 5 สูบเรียง 125 cc Double Overhead Camshaft 20 วาล์วหรือ 4 วาล์วต่อสูบ ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 34 แรงม้าที่ 25,000 รอบต่อนาที และมีความเร็วสูงสุดมากกว่า 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเกียร์ทั้งหมด 9 เกียร์ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 85 กิโลกรัม รถแข่งคันนี้นะครับใช้ระบบขับเคลื่อนวาล์วแบบแคมเกียร์หรือว่า gear train ไม่มีโซ่ราวลิ้นนะครับใช้เฟืองขับส่งกำลังมาจากเพลาข้อเหวี่ยงขึ้นมาหมุนชุดแคมชาฟ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าผมไม่ได้พูดผิดนะครับ RC 149 คันนี้มันคือแชมป์โลกในปี 1966 เครื่องยนต์ 5 สูบเรียง 125 cc ในแบบ 4 จังหวะ โดยมีปริมาตรกระบอกสูบ สูบละ 24.89 cc รวมแล้วนะครับ 5 สูบก็คือ 124.42 cc หลายคนฟังแล้วอาจต้องแปลกประหลาดใจเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก 125 cc แต่มีจำนวนสูบมากถึง 5 สูบด้วยกัน บางคนฟังแล้วบอกไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 53 ปีที่แล้ว กติกาเปิดโอเพ่นนะครับ เรื่องจำนวนสูบจำนวนเกียร์ 4 จังหวะ 2 จังหวะ แข่งกันได้หมดเลย นี่คือความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda ในการพัฒนาเครื่องยนต์ 4 จังหวะเพื่อชนะ 2 จังหวะให้ได้ในยุคนั้นก็คือ Yamaha และ Suzuki Honda จึงได้จัดเต็มเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 5 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 20 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ขนาดของลูกสูบนั้นใหญ่เพียงแค่ 35.5 มิลลิเมตร ช่วงชัก 25.14 มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดที่เล็กมากนะครับ ช่วงชักก็สั้นมาก แต่ว่าให้พลังสูงสุดที่สูงถึง 34 แรงม้าที่ 25,000 รอบต่อนาที redline อยู่ที่ 21,500 รอบ โดยนักแข่งนั้นต้องเลี้ยงรอบไว้นะครับไม่ต่ำกว่า 16,000 รอบต่อนาที และสามารถไปได้ถึง 22,000 รอบต่อนาทีครับ รุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่า 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ 125 cc ในแบบ 5 สูบเรียง และมี 8 เกียร์ เทคโนโลยีสมัย 53 ปีที่แล้ว ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา รุ่นนี้ไม่มีหม้อน้ำนะครับ ยุคนั้นนะครับหม้อน้ำไม่มี ดิสเบรกหน้ายังไม่มีเลยนะครับ เป็นดรัมเบรกธรรมดา การแข่งขัน World Grand Prix ในปี 1966 นั้นมีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน ประกอบไปด้วย 500 cc 350 250 125 และ 50 cc รวมทั้งหมด 12 สนามด้วยกัน แต่ว่ารุ่น 125 c.c. นั้นแข่งเพียง 10 สนาม ผลก็ปรากฏว่า Honda โดยนักแข่งชื่อดังก็คือลุยจิ ทาเวอรี่ คว้าแชมป์มาครองได้ถึง 5 สนามด้วยกัน และเป็นแชมป์โลกในปีนั้น และในช่วงท้ายนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ 5 สูบเรียง 125 c.c. ว่าฟ้าลั่นเพียงใดลองฟังกันดูนะครับ